ครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ออกพื้นที่นะครับ ลองมาเล่นแถวแถวนามน แถวอำเภอสมเด็จเบิ่ง <laughs> มื้อนี้สิมาเยี่ยมทางทีมงานซะก่อน เดี๋ยวอาจสิแวะไปตำหนักปู่ใหญ่นำนะครับ เพิ่นว่าสิแวะไปตำหนักปู่ใหญ่นำ แต่ว่าเส้นทางก็ไกลอยู่ เดี๋ยวไปฮอดใกล้ๆ ยังสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ฮอดรอใกล้ๆ ทางเข้านะครับ ก็สิถ่ายให้เบิ่งว่าทางเข้าเป็นจั่งใด หาเที่ยพี่น้องอยากมาเล่นมาเที่ยวเนาะนะครับ ครับ นี่ก็มาใกล้แล้วครับ ถึงแล้วตำหนักปู่ใหญ่นะครับ อาจารย์น็อตตี้นะครับ วิบวับนอนนอก คนรูปหล่อทะเล่น <laughs> นี่ก็จะเป็นทางเข้าละเด้อ บ่รู้ว่ามีคนมาเที่ยวบ่นะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปหม่องจอดรถนะครับ นี่ครับ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้ น็อตตี้นะครับ ก็น่าสิมีผู้มาอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> จอดรถเข้าร่มก่อนนะครับ จอดรถเรียบร้อย เดี๋ยวเดินเข้าไป ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ นี่ก็ยังจะมีการคัดกรองอยู่นะครับ แล้วก็เดินผ่านอุโมงค์ฆ่าเชื้อนะครับ ปลอดภัยนะครับ พี่น้องถ้าคิดจะมาเยี่ยมเยือนนะครับ มาเที่ยวชมที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตตี้นะครับ ก็จะมีการ์ด มีน้องๆ คอยแนะนำ คอยให้คำปรึกษานะครับ เป็นจุดๆ ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ตรงตำหนักปู่ใหญ่ว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับ ไปดูความเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ ไปด้วยกันครับผม นี่เราก็จะเดินเข้าไปดูข้างในนะครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ครับ ก็จะตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีการมีบูชาดอกไม้นะครับ บูชาดอกไม้ เพื่อไปไหว้ปู่ใหญ่นะครับ มาขอโชคลาภนะครับ มาขอโชคลาภกับปู่ใหญ่ มาแต่ทางไหนเนาะครับ
มาแต่บ้านบอน
บ้านบอน
บอนเดี๋ยว
โอ้บ้านบอนบ้านนาคำ ครับ มาประจำบ่ครับ
ประจำค่ะ
อ๋อ
มาดู
ก็มีช่วงเพิ่นปิดนี่เนาะ
ช่วงปิดก็บ่ได้
เออช่วงเพิ่นปิดก็ห่างกันแน่ผู้ใดก็ห่างแน่
เขาบอกว่าเอาเพิ่น
เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นไหว้ปู่ใหญ่จังไดนะครับ ปิดแล้วบ่ นี่ครับก็จะมี พนักงานนะครับ เตรียมดอกไม้และก็ ธูปไว้ให้นะครับ ปกติแล้วก็จะเดินเวียน3รอบนะครับ ปกติแล้วก็จะเดินเวียน3รอบ นะครับ ปกติแล้วก็จะเดินเวียนก่อน3รอบนะครับ เดินเวียนไปก่อน3รอบ แล้วค่อยมาอธิษฐานแล้วก็ปักธูปไว้ตรงกระถางธูปด้านข้างนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็จะไปปักธูปที่กระถางด้านข้างนะครับ มาเที่ยวนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำนะครับ เท่ากับว่าปิดปรับปรุงนะครับ ช่วงที่โควิด-19 นะครับ มาเยือน เท่ากับว่ามีการปิดปรับปรุง ทำให้ บรรยากาศดีขึ้นนะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายนะครับ จะ ปล่อยละอองน้ำตลอดนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตามมาเด้อ <laughs> ก่อน
เป็นจังไดอาจารย์ตำหนักเริ่มเปิดมือ
การเริ่มเปิดมื้อนี้ก็ช่วงเช้าก็คนเยอะครับคึกคักครับแน่นหนานะครับแต่ก็มีการป้องกันคัดกรองโรคอย่างดีก่อนที่จะเข้ามาชมครับก็มีการป้องกันอย่างดีครับ
ค่ะ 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 คนกะหลายอยู่เนาะมื้อนี้อาจารย์
มื้อนี้ก็ถือว่าหลายครับช่วงเช้านี่หลายคนตอนนี้คนหนีเมื่อรุ่นเลขหมดแล้วครับ
<laughs> เพราะว่าคนมาเอาตัวเลขแล้วจะกลับแม่นบ่ค่ะ
กลับมาเอาตัวเลขแล้วก็ร้อนครับบรรยากาศแต่ว่าก็เย็นอยู่ในนี่เข้ามาก็อากาศดีกว่าข้างนอกอยู่ครับครับมีไอน้ำมีน้ำตก
มีไอน้ำเนาะอาจารย์เนาะอาจารย์เอ็ดระบบไอน้ำเนาะ
ครับ
กระทุ่มเย็นแฟนคลับคิดฮอดแหม่เจ๊ตังก็เลยว่าโอ๊ยเฮ็ดจังไหนคนยังบ่เปิดเราบอกว่าเปิดวันที่ 16ใช่ไหมอาจารย์
อ๋อครับ <laughs> ครับวันนี้วันที่16 เปิดเลขออกพอดีครับ
ค่ะ ค่ะ
เลขออกพอดี
ก็เลยมาเอาตัวเลขก่อน
ครับแฟนคลับคิดฮอดก็สิเฮ็ดหยังเนาะมีแต่ฮานอย <laughs> นั่งเว้าฮานอยอยู่หมดมื้อ
มีแต่หาหน่อย
ค่ะ
ครับ หวยไทยก็ลงให้แล้วครับงวดนี้ครับลงให้แล้วนะครับ
ครับ
ก็มักหลายก็81ครับ
ไปทางไหนเขาเจ้าก็ถามนี่ครับอาจารย์เขาเจ้าถามว่าบ่ไปหาอาจารย์น็อตง่ายบ่ว่าซั่นไปจั่งใดเพิ่นบ่ให้ไปโควิดอยู่
ไปก็บ่มีคนติ <laughs>
<laughs>
เออ
เข้าไปคนก็สิเว้าให้แล้วเขาเจ้า
ครับ
กำลังใช้พรกฉุกเฉินอยู่เจ้าของยังสิไปมั่วอยู่จังซี่นะเขาเจ้าคิดฮอดนะ
<chuckles> ครับอืม
เขาเจ้าอยากเห็นตำหนักอยากเห็นหยังไหม
ครับเปลี่ยนไปเยอะเดี๋ยวเรารอชมถ้ำครับ
ครับ
ถ้ำนี่ก็เป็นไฮไลต์ของที่นี่เลยต่อไปครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้ก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่ก็คืออาจารย์ทำถ้ำทำหอคอยใช่ไหม
ถ้ำ แล้วก็ร้านกาแฟครับ ใช่ๆทำหอคอยตอนนี้ขึ้นไม่ได้หรอกมันร้อน
อ๋อ อ๋อค่ะยังไม่เสร็จ
ครับ ยังครับหอคอยเสร็จแล้วครับแต่ว่ามันร้อนครับ
อ๋อหอคอยเสร็จแล้วค่ะ
คันเย็นๆจักหน่อยเราจั่งขึ้นครับโอ้อิหยังเข้าตาเนาะบัดนี้ครับ
อ๋อมันหอนเนาะมันหอนเนาะค่ะ อันช่วงอันโควิดอาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
โควิดก็นี่แหละครับอยู่นำปู่นี่แหละครับ ทำความสะอาดรดน้ำกกไม้ <chuckles> บ่มีเวียกครับ ช่วงโควิดก็ปรับปรุงสถานที่ครับแม่นครับปรับปรุงให้ดีขึ้นครับ
ปรับปรุง ปรับปรุงสถานที่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
พี่น้องกะส่งความคิดฮอดอยู่ดอกมื้อนี้กะถ่ายเบิ่งให้เบิ่ง
ขอให้ลูกศิษย์มีโชคตลอดไปและก็ตลอดปีตลอด10ปี20ปี50ปี100 ปี
ครับ ครับ <chuckles>
อาจารย์บอกว่าให้เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ครับเราเปิดแค่เสาร์อาทิตย์ครับจันทร์ถึงศุกร์ยังหยุดเหมือนเดิมครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็เพื่อป้องกัน
ครับ
นะครับ ป้องกันนะครับ ผู้ใดที่มาเที่ยวก็มาเสาร์อาทิตย์นะครับเด้อ
นึกว่าจะให้เปิดฮอดจันทร์ฮอดศุกร์
ครับเดี๋ยวช่วงนี้พักไปก่อนครับมันก็ยังบ่ทันสถานการณ์ยังไม่โอเค
พักนี่เราพักหรือว่าทางเจ้าหน้าที่เขาพัก
เราพักเองครับ
อ๋ออาจารย์พัก
อ๋อ
ทางราชการไม่ได้เกี่ยวครับครับแต่ว่าเราให้ความร่วมมือครับ
เพื่อความเหมาะสมเนาะอาจารย์เนาะ อ๋อ ครับ
ย่านเขาอันเพ่งเล็งเฮาเกินไปเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮ้ยอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ครับเราก็เปิด
ครับ
แต่ว่าถ้าที่อื่นเปิดหมดคำชะโนดเปิดเต็มที่เราก็จะเปิดเต็มที่ครับครับมีแต่เรา
อ๋อ
ครับ
ครับเราก็เลยเปิดแค่ให้คนมาคิดถึงมากราบไหว้ปู่ครับ
แสดงว่าก็ต้องดูสถานที่อื่นก่อนด้วย
ครับ
ใช่ๆครับเดี๋ยวมันจะ
เนาะเป็นค่ะ
เราก็ให้ความร่วมมือเดี๋ยวเป็นการดูไม่ดีครับ
แม่นแต่บ่เป็นหยังเฮามีหลายช่องทางอยู่ค่ะติดตาม
แม่นครับ ครับเราก็ทางเพจทางยูทูบทางหยัง
อาจารย์ได้เนาะ
ครับ
ก็ได้ไปก่อนครับ
ถ้าพี่น้องคิดฮอดหลายๆก็เข้าเบิ่งทาง YouTube ก็ได้นะครับ
ครับคันมาได้ก็จั่งมา
เพจอาจารย์นอตตี้
ครับ
<chuckles>
คันมาบ่ได้ก็สิถ่าย
เออ ครับเดี๋ยว
ออกทาง YouTube ให้เด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องคิดฮอดปู่ใหญ่นะครับ
ครับช่องยูทูบเพิ่นนะ ครับ
ใครมาได้ก็มาเลยนะคะมาที่ตำหนักของปู่ใหญ่อาจารย์น็อตบ้านโนนสามัคคี
ครับ ครับผม
ตำบลนามนอำเภอนามน
จังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเนาะ
ครับผม
ครับ
มาเจออาจารย์ได้ที่ตำหนักเนาะ
ตอนนี้ก็
ครับ
พอดีสัมภาษณ์พร้อมกันสองช่องนะครับเด้อบ่เพิ่นสิว่าอั่นเอาคือมีแต่เสียงผู้เดียวแท้สิว่าผู้หนึ่งไปไสบ่แม่นเอาคลิปกันมาอั่นปล่อยบ่เพิ่นสิว่านะ
<chuckles> <laughs> ถ่ายให้กัน
ครับเพิ่นสิว่าเอาคลิปเดียวกันเอาคลิปมาปล่อยจังซี่นะ
ครับ
ก็มาทบจังหวะกันพอดีนะครับเนาะก็เลยได้สัมภาษณ์อาจารย์เพิ่น
ครับ
ได้ฮู้ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ฮู้ ความเคลื่อนไหวของปู่ใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ
ครับครับ
อาจารย์เพิ่นก็อยู่นี่ประจำนะครับเพิ่นก็ให้ฮานอยเฮาทุกแลงทุกแลงนะครับ
<chuckles>
ให้โชคลาภกับพี่น้องทุกมื้อแต่ว่า กิจวัตรประจำวันของเพิ่นช่วงนี้เพิ่นก็ว่าบ่มีแนวเฮ็ดดอกรดน้ำต้นไม้ไปเรื่อยๆ
ครับ
<laughs> ยามว่างอะสำบายดีรูปหล่อคือเก่าคนรูปหล่อเฮ็ด
<chuckles>
แล้วก็
จั่งใดบ่นะ
<laughs> นอนนอกคือนอนในก่อน
<chuckles>
เอ
อาจารย์
นอนนอกคือเก่าครับ
อนอนนอกคือเก่า <laughs>
<chuckles> ยังต้องนอนนอกเหมือนเดิม
เออ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ขอให้มีความโชคดีเด้อพี่น้องค่ะ
กลางสั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ ท่านพี่น้องเนาะคันพี่น้องอยากติดตามก็ติดตามทาง เพจของเพิ่นเด้อแล้วก็ช่องของเพิ่นพร้อมนะครับหรือช่องก็ได้นะครับผมคิดฮอดคิดถึงนะครับ
ขอบคุณนะที่โฆษณา
ยังบ่ฮอดยามเรือ ช่วงบ่าย
ครับการมาขอโชคลาภนะครับ
1บ่าย 2
ตอนนี้ลูกปิงปองนะครับ อาจารย์เพิ่นได้นำออกมาไว้ทางด้านหน้าปู่นะครับ
จากเจียงที่
ด้านหน้าปู่ใหญ่นะครับ พี่น้องก็มาจับปิงปองนะครับเด้อ เสี่ยงโชคนะครับเพื่อมีโชค นะครับ เพราะว่าปู่เพิ่นให้โชคประจำนะครับ
ล่วงในของแล้วล่ะครับสองตัวสามตัวล่วงมาเลย
ล่วงขึ้นเทียละลูกครับ ได้เทียละลูก เบื้องน้ำได้ครับ ได้เลข2นะครับ ลูกแรก ลูกปิงปองลูกแรก เลข2นะครับ
เอ้า
เอาก็ได้เลข 2อีกเหมือนเดิมนะครับ
ถือแต่เลขเก่า ห่วย
2เลข2 2
ออกอะไร ออกอะไร
ได้เลข 5 นะครับ ได้เลข 5
ได้หลายเด้
225 นะครับ เลขไทยบ่เนาะ 225 เนี่ย มื้อแลงเด้อ มื้อแลงบ่าย 3 บ่าย 4 นี่ฮู้เรื่องเด้อ 225 เด้อพี่น้อง แต่ว่าอาจารย์เพิ่นจับเพิ่นได้ 369 นะครับ
369
เพิ่นได้ 369 แต่ว่าพี่น้อง เพิ่นจับได้ 225 นะครับ
จันเนี่ยไอ้กูออกเพิ่นพ่วง